สวัสดีครับ พบกับ Autofin Channel นะครับ ผมโอ Autofin นะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านไปฟินกับเทคนิคการใช้งานในอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถนะครับ วันนี้จะเป็นการใช้งานของอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับหลายท่านอาจจะเจอปัญหานะครับว่าซื้อรถที่เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาหรือเรียกว่า four wheel drive นะครับแต่ว่าไม่เข้าใจระบบการทำงานที่ถูกต้องนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับวันนี้เราก็ได้รับรถรุ่นนะครับ Toyota Fortuner ที่เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมาเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับเดี๋ยวเราลองกันเลยนะขั้นแรกก็สตาร์ทก่อนนะครับ อ่าโอเคติดแล้วเดี๋ยวทุกท่านสังเกต ผู้ชมสังเกตดูนะครับตรงนี้ด้านนี้นะครับที่เป็นระบบ เปลี่ยนเกียร์แบบ four wheel drive นะครับมันจะเป็นเรียกว่า เอช สอง เอช สี่ แล้วก็ แอล สี่ เอช สอง ก็คือการขับเคลื่อนสองล้อหลังปกตินะครับ แต่ถ้าเป็น เอช สี่ ก็คือการขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็คือว่าใช้สี่ล้อพร้อมๆกันนะครับใช้ความเร็วสูงได้เหมือนกับ เอช สอง นี่แหละแต่ว่านี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่า แอล สี่ เนี่ยนะครับว่าจะใช้งานยังไงนะฮะก็คือเอ่อเป็นการ ต้องจอดรถนิ่งแล้วอยู่เกียร์ว่างหรือว่าอยู่ เกียร์ P เท่านั้นนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยววิธีการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ ผมเกียร์ โฟร์ wheel นะครับ ปัจจุบันจะเป็นเป็นแบบลักษณะการเปลี่ยน โฟร์ wheel เป็นแบบไฟฟ้านะครับ หรือเรียกว่า Shift on the fly ก็คือว่าสามารถเปลี่ยนเกียร์จากขับสองเนี่ยเป็นขับสี่ก็คือตำแหน่งของ เอช สี่ เนี่ยนะครับ ได้ในที่ขณะขับเคลื่อนนะจริงๆเขาบอกว่าความเร็วร้อยกว่าก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำก็แนะนำที่ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ค่อยเปลี่ยนจากขับเคลื่อนสองล้อ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับระบบการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็คืออันนี้เราจอดรถอยู่เฉยๆก่อนนะ แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้คืออยู่ที่ เอช สอง อยู่นะครับเดี๋ยวถอยนิดนึงครับจะให้เห็นการเปลี่ยนเกียร์ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราลองเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ N เป็นเกียร์ D ก็คือเกียร์เกียร์อัตโนมัตินะแล้วก็ขับปกตินะครับ ทีนี้ถ้าความเร็วที่ประมาณ แปดสิบ แล้วเราต้องการเปลี่ยนเป็นขับสี่ ข้างหน้าอาจจะเจอกำลังจะมีฝนนะครับเราก็เปลี่ยนจากขับสองเป็นขับสี่นะฮะเป็น เอช สี่ ได้เลยปุ๊บเดี๋ยวดูที่หน้าจอครับจะมีสัญลักษณ์เป็นตัวนี้ เป็นสัญลักษณ์ขับเคลื่อนสี่ล้อติดค้างไว้ อันนี้คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยทำงานแล้วนะครับเราก็ขับได้ปกติเลยนะครับ แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ว่าถ้าเราไปที่ที่มันมีอุปสรรคเยอะๆ หรือว่ารถติดลม หรือต้องการใช้กำลังของรถเยอะๆ เพื่อลากรถที่มีน้ำหนักมากๆ สองตัน สาม ตันอะไรเงี้ยครับ ก็ทำได้นะครับ รถคันนี้ทำได้ แต่ว่าการเปลี่ยนตำแหน่งของเกียร์จะต้องเปลี่ยนจากขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบความเร็วต่ำก็คือจาก เอช สี่ เป็น แอล สี่ นะครับ เงื่อนไขก็คือว่าจะต้องจอดรถหยุดนิ่งนะครับตอนนี้รถยังไม่ได้เคลื่อนที่นะฮะเราจอดหยุดนิ่งแล้วตำแหน่งเกียร์ต้องอยู่ที่เกียร์ N หรือเกียร์ P เท่านั้นเดี๋ยวเราลองอยู่ที่เกียร์ P แล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์ P จอดรถหยุดนิ่งนะครับแล้วก็รถเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับที่ไม่ชันจนเกินไปนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ในลักษณะพื้นปกตินะครับเราก็ลองเปลี่ยนได้เลยแล้วเดี๋ยวจะมีเสียงตอบรับแล้วจะมีไฟ four low กระพริบที่หน้าปัดนะครับมันจะกระพริบแบบนี้นี้เราก็เปลี่ยนเกียร์นะครับเปลี่ยนจากเกียร์ P เป็นเกียร์ N อันเนี้ยแสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับสัญลักษณ์ของอดูนะที่หน้าปัดอีกครั้งหนึ่งนะครับสัญลักษณ์ของขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยติดค้างแล้วนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วต่ำ สี่ แอล ศูนย์ เนี่ยครับติดค้างแล้วแสดงว่าตอนนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยความเร็วต่ำใช้ลักษณะออกจากอุปสรรคที่มันหนักมากๆนะครับลงโคลนลงแม่น้ำลงบ่ออะไรพวกนี้ครับลงบ่ออาจจะลึกไปนะอาจจะเป็นลงคลองหรือว่าอุปสรรคเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราเราลองขับนิดนึง ครับตอนนี้เราขับรถมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เป็นการลองสัญลักษณ์ ของการขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วต่ำนะครับ ก็คือตรงนี้อยู่ที่ แอล สี่ นะทีนี้เราผ่านอุปสรรคมาได้แล้ว เราต้องการขับเคลื่อนสี่ล้อปกตินะครับ แล้วก็หมุนไปที่ตรงนี้ แอล สี่ แล้วสังเกตที่หน้าจอนะครับที่หน้าปัด สัญลักษณ์ สี่ แอล ศูนย์ เนี่ยหายไปแล้ว เหลือตัวนี้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ขับเคลื่อนสี่ล้อยังติดค้างอยู่นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบใช้ความเร็วสูงได้ประมาณ ร้อยร้อยขึ้นก็ใช้ใช้ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการ ขับ จากความเร็วสูงขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงเปลี่ยนมาเป็นขับสองเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ถ้าจากขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงเปลี่ยนเป็นขับสองเนี่ยไม่จำกัดเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนจากขับสองเป็นขับสี่ความเร็วสูงเนี่ยอันนี้อาจจะต้องความเร็วไม่เกิน แปดสิบ ที่แนะนำนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับจากช่อง Autofin Channel นะครับสำหรับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ